ซื้อข้าวไก่ทอดมาทุกคนกินข้าวยัง ซื้อข้าวไก่ทอดเซเว่นมากินกับน้ำพริก เข้ากันมาก แกงไม่มีแกงที่ถูกใจไง นึกขึ้นได้ว่ามีน้ำพริกในตู้เย็น น้ำพริกผัดหมูสับ คนจุกๆโคตรอร่อยอะแล้วหน่อไม้อะน่ากินนะทุกคนดูแซ่บมาก <coughs> น้ำพริกเผ็ดกลางนะทุกคนจ้ะโคตรอร่อยชอบน้ำพริกที่ไม่ติดหวาน กับข้าวตำตลอดเดี๋ยวนี้ก็หวานนะไม่รู้เป็นไรทุกคนเค็มนัว ไม่ใช่เค็มปีนะเค็มนัวเผ็ดหมูเยอะมากในน้ำพริกอ่ะกินได้เรื่อยๆเลยทุกคนจ๋าแนะนำนะโคตรอร่อยอ่ะอ้ำอันนี้แก่กินกับหมอ